บทที่57เจ้าชายของกระหม่อม พันตรีอับเดนราชองครักษ์ผู้ยังอยู่ในคราบเบดูอินเผ่าฮาซูซียังเป็นญาติสนิทของซาลิมได้แต่รำพึงอยู่ในใจ ยังไม่รู้ว่าจะทูลอย่างไรให้ทรงเบาพระทัยลงได้บ้าง ตั้งแต่เขาถูกส่งตัวมาถวายการอารักขาตามเสด็จไปทั่วทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่าที่นี่หรือในต่างแดน เคยผ่านเหตุการณ์วิกฤตมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน แม้การฝึกกับหน่วย SOF ของสหรัฐอเมริกาที่รู้กันว่ายิ่งกว่าฝ่าแดนนรกทั้งเป็น ไม่เคยเลยที่เจ้าชายจะทรงมีพระอาการเช่นนี้ ห้องบรรทมในพระตำหนักฝ่ายหน้าซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพระที่นั่งอุทยานมะลิแก้วปราศจากผู้คน อับเดนสบตากับจัฟเฟอร์พระอภิบาลที่ถูกเรียกตัวด่วนงานฉุกเฉินที่ไม่ได้อยู่ในแผนการมาก่อนจะเริ่มต้นในไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนี่แหละ ราชองครักษ์หนุ่มถอนใจเฮือก มหาดเล็กสองคนผู้มีหน้าที่จัดชุดเบดูอินมาถวายเพิ่งจะถอยกลับออกไป จัฟเฟอร์นั่นแหละเป็นคนเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังอย่างย่อที่สุด หากอับเดนก็จำได้ทุกขั้นตอน รถพระที่นั่งของสมเด็จพระอนุชาเจ้าชายฮัสซันสุไลมานเพิ่งจะออกจากป้อมปราการผู้พัน เจ้าชายของเราประทับอยู่ที่สนามม้าแข่ง ทุกคนกำลังเตรียมพร้อมรอรับเสด็จคุณมิลานอยู่กับด็อกเตอร์บรูโน่และคุณแม่ของเธอที่ประรำติดกับที่ประทับตอนนั้นแหละมีคนส่งกระดาษข้อความไปให้เธอ ใช่กระดาษข้อความแผ่นนั้นตกหล่นอยู่ระหว่างทางจากประรำพิธีไปยังทางเดินซึ่งตัดตรง ผ่านจุดที่ซึ่งเป็นเส้นชัยของการแข่งขันประจำปี ซึ่งชิงถ้วยรางวัลเงินรางวัลพระราชทานของพระราชาธิบดีซึ่งสมเด็จพระอนุชาเจ้าชายฮัสซันทรงเป็นผู้แทนพระองค์ในปีนี้ จดหมายข้อความที่ถูกปลอมแปลงอย่างแนบเนียนว่ามาจากซาลิมอัลฮาซูซี วิทยุด่วนจากศูนย์ฝึกการยิงกระหม่อม จัฟเฟอร์นั่นเองได้รับสัญญาณเรียกหม่อมลิบบี้ขอประทานสายตรง พระวรกายสูงเพรียว เคลื่อนปราดไปยังเครื่องรับส่งพิเศษ อับเดนสบตามหาดเล็กหนุ่ม จัฟเฟอร์ก็คงจะเห็นพระเนตรของเจ้าชายเฉกเช่นเดียวกันพระอาการที่ประทับยืนขึ้นทันทีราวธนูหลุดจากแหล่ง พระเนตรโชนแสงแรงราวกับสุมไว้ด้วยเพลิงสัก10 กอง20 กอง เมื่อครู่ใหญ่ๆมานี่ เขาเห็นพระเสโทท่วมทะลักจนเสื้อทรงเปียกชื้น น้ำพระเนตรคอขลังปานจะหยาดหยด พระทนขบกันจนเป็นสันน่าเป็นห่วง พระพักซีดขาวแล้วก็กลับแดงแปรด อับเดนไม่สงสัยอีกต่อไปแล้วหญิงสาวนามมิลานเป็นยิ่งกว่าอาสาสมัครงานรณรงค์ที่เจ้าชายของเขาทรงชื่นชมเป็นพิเศษ หล่อนเป็นสุดที่รักในพระทัยของเจ้าชายของเขาเสียแล้ว เพลิงรักในพระทัยคงจะเผาผลาญจนหัวใจของเจ้าชายและเจ้านายของเขากระเจิดกระเจิงภาษารักที่ไม่จำเป็นต้องสื่อด้วยตัวอักษรด้วยสัมผัสหากเป็นภาษาแห่งหัวใจ จากใจถึงใจ ที่แหวกว่ายอยู่ในสายธารรักแรงที่ไม่มีใครร่วงรู้นี่เอง แม้แต่พระบัญชาของทูลกระหม่อมพ่อเจ้าชายฮัสซันสุไลมานก็ดี พระราชเสาวนีของสมเด็จป้าหรือสมเด็จพระราชินีก็ดีไม่สามารถยับยั้งให้เจ้าชายของเขาเปลี่ยนแผนดูเหมือนว่าพระทัยแทบจะแตกสลายทีเดียวเมื่อทรงสดับข่าวการหายตัวของหญิงสาวที่ชื่อมิลาน หม่อมแม่ ลูก กำลังจะออกเดินทางเดี๋ยวนี้ใครส่งข่าว ทุกคำที่ตรัสกับหม่อมมารดาจากปลายสายนั่นสั่นระริก สมเด็จป้าส่งข่าวให้แม่ทราบ ก็ดีมิลานกำลังอยู่ในอันตราย คนอื่นหรือ ไม่มีใครอื่นนอกจากลูกได้โปรด มิลานมีเสื้อกันกระสุนฝ่ายรักษาความปลอดภัยเพิ่งจะได้รับทราบจากรัฐบาลฝรั่งเศสหน่วย SOF จัดการเรื่องซ่อนเครื่องมือพิเศษที่ขอบเสื้อกันกระสุนอินซลา อับเดนแน่ใจพระเนตรแดงเรื่อขึ้นทุกทีด้วยความกดดันในพระทัย ใช่ พระทัยที่คงจะเพียบไปด้วยความห่วงกังวลล้ำลึก แม่ทำใจดีๆลูกต้องไป ต้องไปเองให้ใครไปแทนไม่ได้เด็ดขาด คำตรัสเฉียบขาดน่ากลัว ระหว่างนี้ขอให้แม่เป็นหัวหน้าโครงการเต็มตัวทูลหม่อมพ่อทรงมีพระบัญชาเพิ่มหน่วยคอมมานโดให้เข้ามาเสริมที่ป้อมและคณะบ้านพักฉุกเฉินภายใน 24 ชั่วโมงนี้แล้ว หน่วย SOF กำลังขอกำลังเพิ่มฝ่ายตรงข้ามคงจะพยายามรวมกำลังทำศึกชิงประชาชนเวลานี้ยูซุฟได้ทั้งเงินและอาวุธเงินจ้างจากพวกที่เคยร่วมรบกับมูจาฮิดีนในอัฟกานิสถาน เราพยายามจะไม่ให้เกิดเหตุอย่างที่กำลังเป็นไปในอัลจีเรียในทุกวันนี้ ลูกต้องออกเดินทางเดี๋ยวนี้แหละ อินซาลา ดูเหมือนว่าทันทีที่เครื่องรับส่งถูกตัดสาย อับเบนก็เห็นพระเนตรที่โชนแสงราวแสงเพลิงวับวาบ คล้ายมีธารน้ำใสเอิบอาบขึ้นมาทันทีทันใด อับบา หรือเสื้อคลุมสีน้ำตาลตัวนอกสุด ปลิวตามจังหวะที่ทรงเคลื่อนพระวรกายอย่างรวดเร็ว ห้องสื่อสารยังมีเจ้าพนักงานวิทยุผลัดหน้าที่รับเวรยามตามหน้าที่ พร้อมด้วยนายทหารหน่วยรบพิเศษ SOF ซาลิม บุรุษวัยกลางคนที่ยืนจ้องคอมพิวเตอร์สลับกับแผนผังขนาดใหญ่บนผนังด้านหนึ่ง ซึ่งจะบอกเส้นทางจุดหมายสำคัญของเครื่องมือพิเศษที่ส่งสัญญาณแดงว่าเป็นจังหวะ จุดสีแดง ที่บัดนี้ยังไม่เคลื่อนไหว ดร.บรูโน่ มาดาม คุณขวัญใจได้ยินเสียงล่ามและไกด์ทะเลทรายเอ่ยเสียงเร็วกว่าปกติ ผมและอับดุลลาจะต้องออกเดินทางเดี๋ยวนี้ จับฟ้าจะไปด้วย ในตาคนพูดดูน่ากลัวจนเธอต้องเมินหนี แม้หัวใจคนเป็นแม่จะหวาดผวากังวล วิตกจนอกแทบระเบิดก็ตาม มิลาน ลูกสุดที่รักของแม่ นายไกด์คนนี้แกจะเป็นเพียงเบดูอินจากเผ่าฮาซูซี่ หรือจะเป็นนายทหารคนสำคัญที่แฝงร่างมาในคราบเบดูอิน ล่ามและไกด์ทะเลทราย อย่างที่แม่กับมิเคยเดากันเล่นๆ เดาเพราะนับวัน นายคนนี้แกรอบรู้เรื่องตำราพิชัยสงคราม การศึกเสียเหลือเกิน รู้อย่างจริงจัง อย่างที่แกต้องซ่อนเร้นทำเป็นไม่รู้เสียก็หลายครั้ง ก็จริงอยู่นะจ๊ะ แต่ครั้งไหนๆก็ไม่เหมือนครั้งนี้ ใจของแม่จะขาดร้อนๆเพราะห่วงลูก แต่มิรู้ไหมเจ้าว่านายซาลิมคนนี้แหละทำให้แม่มีความหวัง แม้จะเล็กน้อย จนแทบจะไม่กล้าหวังว่า แม่จะพบลูกในสภาพใด นายคนนี้ก็เหมือนแสงเทียนที่เหลืออยู่ ยังมีเปลวสว่างรำไรในความมืดมนอนธการ ความมืดในใจที่น่ากลัวเหลือเกิน ได้โปรด ขอให้คุณทั้งสองเชื่อเถิดว่า ถ้าผมไม่ได้ตัวคุณมิลานกลับมาที่นี่ ดูเหมือนว่าเสียงคนพูดจะเริ่มสั่นระริกด้วยความรู้สึกบางอย่างในใจ ที่ยากจะระงับไว้ได้ ได้ตัวเธอกลับมาในสภาพที่สมบูรณ์ทุกประการ ผมหมายถึง น้ำใสๆระยับวาวยิ่งขึ้นสายแดดยามเย็นเหมือนจะสะท้อนแสงเพลิงที่ลุกโชติช่วงเพลิงแค้นสุดแสนจะรันทดใจยิ่งนักของคนพูด ซาลิม ดร.บรูโน่กล้ำกลืนความหวั่นหวาดลงไปได้ในที่สุด ไปเถอะ ผมกับคุณขวัญใจขอฝากชีวิตลูกสาวไว้ในมือของคุณ และพระผู้เป็นเจ้าของคุณด้วยก็แล้วกัน ขอบคุณนะซาลิมขอบคุณ คุณขวัญใจเอ่ยขึ้นจนได้หลังจากพยายามกดเก็บความกลัวจนมันค่อยๆจมดิ่งลงสู่ก้นบึ้งของหัวใจ ใจของคนเป็นแม่ ขอบคุณที่กล้าหาญเหลือเกินกล้าพอที่จะเอาชีวิตตัวคุณเองไปเสี่ยงกับปีศาจพวกนั้น คุณจะเข้าไปได้ยังไงพวกนั้น บุรุษวัยกลางคนอดพึมพำไม่ได้ พวกมันเคยรู้จักคุณหรือเปล่าซาลิมคุณกับสองคนนั่นน่ะ ไม่ครับ นี่คือข้อที่เราได้เปรียบในขณะนี้ ม้าอาราเบียนทั้งสามตัวเหมือนจะปลิวออกจากที่นั่นคุณขวัญใจ ปล่อยให้สามีโอบเอวเธอเข้ามากอดไว้หลวมๆโดยไม่แยแสสายตาผู้ใดที่ประตูป้อม เสียงของเขาพึมพำพอได้ยินเสียงเครือจัดทีเดียว อย่างน้อยมิก็มีประโยชน์กับไอ้พวกฆาตกรนั่นไม่ว่าจะด้านการแพทย์หรือห้องทดลองโดยเฉพาะเรื่องที่พวกมันกำลังวางแผนจะใช้แดนมรณะ เป็นที่ซ่อนสารพิษทางเคมีชีวเคมีหัวจรวดที่จะใช้ยิงถ้า เราจัดการทำลายเครือข่ายของห้องทดลองได้หมด ก่อนที่พวกมันจะใช้กลวิธีเดียวกันกับซัดดัมแห่งอิรักหรือตั้งกองทัพที่ว่าเป็นกองทัพฆาตกร ยังไงคะ ก็อิรักสร้างห้องทดลองติดกับโรงพยาบาล แค่นี้เองก็เป็นเกราะกันระเบิดทุกชนิดอยู่แล้วใครจะกล้ายิงโรงพยาบาลหรืออะไรก็ตามที่อยู่ติดกับโรงพยาบาลส่วนกองทัพฆาตกรอย่างที่ชาวอัลจีเรียกำลังถูกคุกคามถูกฆ่ามันก็สงครามชิงประชาชนระหว่างสองค่ายที่ใครๆเคยรู้มาแล้วนั่นแหละ พวกนั้น จะสงสัยซาลิมกับเพื่อนเขาไหมคะบรูโน่ ไม่มีคำตอบจากบุรุษผู้ยืนเคียงข้างเธอแม้แต่คำเดียว มิลานรู้สึกตัวทีเดียวว่ามือของหล่อนสั่นระริก เจ้าสาวรายนี้เด็กสาววัย13 ปีที่แม่และยายเพิ่งจะพาตัวออกไป มี vaginal opening ขนาดเท่าปลายดินสอจริงดังที่มาเซลเคยบอก ไม่มีเลยคริสตอริสหรือเลเบีย ไอ้ใครที่มันจัดการประกอบพิธีกรรมป่าเถื่อนที่นั่นน่ะ มันเย็บทั้งข้างใน the size of her file จนแน่นเปรี้ยไปเลย ชั่วชีวิตนี้หล่อนจะไม่มีวันลืมสีหน้าแสงตาเด็กสาววัยรุ่นต้นๆคนนี้เลยดูเหมือนว่ามือที่ยังสั่นระริก ยังไม่เท่าใจ ม่านที่ปิดสนิทถูกแหวกออกเต็มแรง หญิงสาวสะดุ้งเฮือกสุดตัว เจ้าบ่าวของเด็กหญิงแรกรุ่นคนนั้นคนที่หล่อนกำลังเป็นห่วงในสุขภาพจิตและร่างกายอย่างที่สุด นี่เองพันเอกยูซุฟ ช่วงเวลาไม่ถึงชั่วโมงนับจากวินาทีแรกที่หล่อนรู้สึกตัว โซรายาเด็กสาวคนนั้นนั่นเองที่มิลานอยากจะอุทานคำว่าอินซันลาสัก10 หรือ 20 ครั้งอินซันลาที่สาวน้อยนามโซรยาสวมกำไลข้อเท้าให้หล่อนเสียก่อน ก่อนที่บุรุษผู้นี้จะมีโอกาสยื่นจมูกปากมือแขนและร่างกายเข้ามาแตะมาต้องมาสัมผัสกอดรัดหล่อนแล้วก็ ดูเถอะเพียงนึกไปเท่านั้นมิลานก็รู้สึกคลื่นไส้ขยะแขยงทุกส่วนสัตว์ของบุรุษผู้นี้หากว่ามือนิ้วอะไรก็แล้วแต่เอื้อมมาแตะมาต้อง ความเย็นชนิดหนึ่งวาบเข้ามาตั้งแต่โคนผมลงมาเย็นเฉียบตรงปลายนิ้วเท้าเลยทีเดียว เมื่อในตาคมปราบที่แฝงความร้อนชนิดหนึ่งความร้อนจากฟอนไฟ อันเกิดจากตัณหาราคะของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายเดียวนั่นแหละน่าขยะแขยงน่าชิงชังเฉกเช่นนี้นั่นเอง แน่นอนสายตาที่มองสำรวจตรวจร่างกายของหล่อนที่แม้จะคลุมด้วยเสื้อผ้าตัวยาวกรอมเท้าสีดำตลอดร่าง บอกความผิดหวังโกรธแค้นอย่างที่สุด ตาเบีบตาบีบผู้มีเกียรติอย่างคุณนี่นะหรือจะยอมหลับนอนกับไอ้เบดูอินไอ้ซาลิมไอ้ไกทะเลชายกระจอกกระจอกบอกตรงๆดวงหน้าที่รกเรื้อด้วยเคราผมไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อว่าคุณจะเป็นของไอ้ถอยนั่นจนยอมสวมกำไลข้อเท้าประกาศตัวว่าเป็นผู้หญิงของมันมีคนบอกคุณหรือเปล่าเรื่องกำไล ผู้พันครับ เสียงมาจากนอกกระโจมผู้พันจะให้ผมเอาไอ้ผัวมาให้คุณเมียของมันหรือยัง ซาลิม มิลานพึมพำออกไปอย่างไม่รู้ตัวก็ว่าได้ ลมหายใจของหล่อนดูเหมือนจะผิดปกติ ไม่ว่าจะพยายามผ่อนเข้าออกอย่างช้าๆเพียงไรก็ยังรู้สึกเหมือนหายใจติดขัดไปหมดเอาตัวมันเข้ามา พันเอกยูซุปตวาดลั่น ซาลิม หญิงสาวร้องกรีดสุดเสียงเมื่อเห็นสภาพของคนที่ถูกเหวี่ยงโครมลงมาอยู่กองอยู่แทบเท้าหล่อนนั่นเอง หากไม่เพราะดวงหน้าและในตา จริงสินะ ในตาคมกริบที่แลมาสบ ตาสบตาดวงหน้าของซาลิมเปรอะเปื้อนไปด้วยคราบโลหิตจมูกปากโตเบสีขาวหรือเสื้อตัวในแขนยาวยิ่งแล้วใหญ่มีคราบเลือดใหม่หมาดที่ยังคงจะหยาดหยดลงมาจากจมูกของเขา อับบาสีน้ำตาลบางส่วนฉีกขาดเสียงบุรุษวัยฉกรรจ์สองคนรายงานด้วยภาษาถิ่นที่หญิงสาวไม่อาจเข้าใจ พันเอกยูซุปพยักหน้ารับ รอยยิ้มหยันขยายวงกว้างไม่ทันที่มิลานจะตั้งสติได้เรียบร้อย ทั้งมือและเท้าของยูซุปก็เหวี่ยงเข้าใส่ร่างที่ยังงองุ้มลงไปเต็มที่เต็มแรง เสียงเจ้าของมือเจ้าของเท้านั้นกระเทือนเลื่อนลั่นเมื่อเขาหันมาพูดกับหญิงสาวที่ร้องสุดเสียงเข้าใส่เขาอย่างลืมตัวก็ว่าได้ เรื่องอะไรมันเรื่องอะไรกันฮะทำไมต้องทำร้ายเขาถึงขนาดนี้ ต้องให้ตาบีบคนสวยเห็นกับลูกตาไปเลยว่าไอ้ถอยเบดูอินที่ตาบีบยอมให้มันทำผัวชั่วคราวนะนะไม่มีน้ำยาอะไรเลยมันก็แค่ไอ้หน้าโง่เป็นไกด์พาคนขี่อูฐไปโน่นมานี่หรือว่าบทบาทของไอ้ถอยนี่เวลามันอยู่กับตาบีบ2 ต่อ 2จะมีดีทีเด็ดจนตาบีบหน้ามืดหลงไหลได้ปลื้มจนยอมสวมกำไลข้อเท้าของมัน พวกมึงมึงรังแกกูมึงหลายคน ร่างที่งองุ้มอยู่กับพื้นถมน้ำลายที่ปนเลือดลงบนพื้น ถ้าตัวต่อตัวสิ กูจะฟันมึงด้วยกัญจาทีเดียว มิลานใจสั่นระริกทีเดียว ความกลัวจับใจจนหญิงสาวต้องทรุดกายลงข้างๆคนที่เพิ่งจะเผยกายลุกขึ้นนั่ง น้ำตาร้อนๆซ่านซึมเต็มหน่วยตาเสียงกระซิบผะแผ่วพอได้ยิน คุณเป็นเมียของซาลิม ในตาคมปราบที่โชนแสงแรงราวประจุไว้ด้วยกองเพลิงนั้น เหมือนจะบอกความในอะไรบางอย่าง นั่นแหละหญิงสาวจึงวาดวงแขนโอบเข้าไว้ ใจแท้ๆทั้งดวงนะหรือสุดแสนจะยินดีเสียเหลือเกินแล้วเมื่อครู่นี้ที่เห็นเขานั่นแหละ หากไม่เพราะสับสนจับต้นชนปลายไม่ถูกไม่เข้าใจจริงๆว่าคนที่เคยได้รับการฝึกฝ่าแดนนรกกับหน่วยรบ SOF ของสหรัฐที่ได้ชื่อว่าผ่านความเหี้ยมโหดทุกรูปแบบที่นายทหารคนหนึ่งจะเรียนรู้การรบทั้งนอกและในเครื่องแบบในการต่อสู้ ก็แล้วเหตุใดเล่าซาลิมจึงกลายเป็นคนไร้ฝีมือได้ถึงเพียงนี้ มึงอย่ามาสะเอะนะสู้เลยไอ้ทอย พันเอกยูซุปแผดเสียงดังขึ้นอีกกว่าเดิม มากกว่ากันเป็นเท่าตัว สุดแสนจะเสียดายหญิงสาวสวยตรงหน้า หล่อนออกผุดผาดผ่องแผ้วจนบุรุษใดเห็นก็อดที่จะปั่นป่วนรันจวนใจเสียไม่ได้ความไม่แน่ใจสงสัยยังเต้นริกๆอยู่ในสำนึกของเขา ใคร อย่าได้มาติมาแตะผู้หญิงของกู คนบนพื้นกอดหญิงสาวที่คุกเข่าอยู่ข้างๆเข้ามาไว้กับตัวกอดไว้แน่นทีเดียวในตาขุ่นขวางเข้าใส่ทุกคนในที่นั้น เอามันไปไว้ที่คูหาหมายเลข3เสียงยูซุปออกคำสั่งถ้ามึงนึกว่ามึงจะตบตากูได้แล้วก็ไอ้ซาลิม เสียงของเขาแผดดังกว่าเดิมอีกเท่าตัวกูจะยิงทิ้งซะที่นี่เลยเดี๋ยวนี้เลย ตบตาตบตาอะไร มิลานได้ยินเสียงคนข้างๆกระชากเสียงใส่ทันทีเช่นกัน เสียงของเขาที่หญิงสาวหวาดหวั่นเหลือเกินว่าไม่กำปั้นก็อาจจะเป็นเท้าของใครคนใดคนหนึ่งเหวี่ยงเข้าให้ที่ปากครึ่งจมูกครึ่งก็เป็นได้ กูไม่เชื่อว่าตาบีบคนนี้เป็นผู้หญิงของมึง คนอย่างมึงอย่างดีก็แค่เอาเงินเอาอูฐเอาไปแลกผู้หญิงเผ่าเดียวกันมาทำเมียคืนนี้กูจะแต่งเมียคนที่สามแผ่นดินนี้ของมึงกับกูหญิงกับชายจะมาผิดประเพณีสมสู่เล่นๆไม่ได้ผิดบทบัญญัติมึงก็รู้ถ้าตาบีบเป็นผู้หญิงของมึงจริงจังแล้วก็กูจะให้มึงแต่งกับผู้หญิงของมึงซะเลยคืนนี้แหละแล้วมึงก็จะทำงานให้กูที่รับเอาอาซารีถ้าตาบีบไม่ทำตามสั่งกูจะยิงทิ้งซะสองคนเลย ไปมึงไปบอกตาบีบให้รู้เรื่อง พรายยิ้มติดอยู่บนริมฝีปากคนพูด วี่แววเลดในเหี้ยมเกรียมปรากฏชัดบนหน้า มิลานนิ่งงัน ไม่รู้ไม่เข้าใจเลยว่า ประโยคยาวๆเหล่านั้นมีความหมายประการใด หญิงสาวสะดุ้งเมื่อพันเอกยูซุฟก้าวเข้ามาใกล้ดึงมือทั้งสองข้างที่ยังมีลวดลายระบายด้วยเฮนนาสีส้มงดงามเต็มทั้งฝ่ามือและหลังมือ ระเรื่อยขึ้นมาพ้นข้อมือเล็กน้อยไป เอาไอ้ถอยฮาซูซี่คนนี้ไปที่บ่อน้ำ แรมซี่ ยูซุฟตะโกนเรียกชายหนุ่มที่มาร่วมงานได้ไม่นานจัดการไอ้หมอนี่ให้พร้อมเข้าพิธีแต่งงานกับผู้หญิงของมันเดี๋ยวนี้ ซาลิม มิลานมองตามร่างที่ถูกพยุงขึ้นจากพื้นไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจแผนงานของฝ่ายปราบปรามครั้งนี้ดูเหมือนจะสับสนเสียเหลือเกินแล้ว คูหาหมายเลข3หญิงสาวมองตามร่างสูงเพรียวที่เปื้อนเปอะไปด้วยฝุ่นละอองทรายและคราบโลหิตแห้งกรัง ใจหล่อนปลิดปลิวไปกับเขาไปถึงบ่อน้ำตรงลานข้างนอกโน่นเลยคูหาหมายเลข3อยู่ที่ไหน นี่จะมีอะไรเกิดขึ้น กระท่อมดินรูปรวงผึ้งของโซรยา คงจะปะปนอยู่ระหว่างกระท่อมดินหลายหลังข้างหน้าโน่นสาวน้อยแรกรุ่นที่จะเป็นเจ้าสาวเคราะห์ร้ายคืนนี้เล่า อยู่ที่ไหน ซาลิม มิลานลุกแล่นออกไปข้างหน้ากระโจมท่ามกลางแสงจันทร์สว่างมีผู้ชาย 6-7 คนเดินตรงมาที่นี่ยูซุฟและเจ้าสาวของเขาผู้หญิงสูงวัยในชุดดำ2คนป้าหรือย่าของเด็กสาวคนนี้ซาลิมถูกคุมตัวแน่นหนาเหมือนกับว่าเขาคือนักโทษคนสำคัญ ใครบ้างที่กำลังเดินมาจนใกล้จะถึงกระโจมหลังใหญ่หลังนี้อยู่แล้ว บุรุษสูงวัยท่าทางน่าเกรงขาม2คนเป็นใครกัน ซาลิม มิลานเพิ่งจะเห็นหน้าเห็นตาเขาชัดเจนคราบโลหิตตามจมูกปากคงจะถูกน้ำชะล้างจนหมดแล้วนั่นเองหากบาดแผลรอยฟกช้ำยังชวนให้ใจหล่อนวับวำด้วยความห่วงใยเป็นกังวล ร่างกายของเขาส่วนใดบ้างเล่าที่ถูกคนเหล่านี้ทำร้าย สำนึกเหล่านี้แหละเป็นเรื่องที่น่าวิตกวิจารณ์มากที่สุด คุณ ร่างสูงๆดูอิดโรยทีเดียวเสียงกระซิบแผ่วๆแสงตาเท่านั้นที่แข็งกร้าว มันบังคับให้เราทำพิธีมูลกา คุณกับผมจะต้องจดทะเบียนสมรสทางศาสนาเราจะต้องแต่งงานกันวันนี้ จบ บทที่57เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ กรุณากดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ ขอบคุณค่ะ